ฮันนันนันนา อันนั้นนันนาอันนั้นนันนาสวัสดีทุกคนเลยฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ผมจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะครับกับบังเกอร์สุดโหดนะต้องบอกก่อนว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการมาเล่น map นี้นะฮะซึ่งเอ่อผมอยู่ได้ไม่ถึงยี่สิบวันด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำลายไม่รู้ว่าเรียกว่าสถิติหรือเปล่านะแต่จะมาทำลายสถิตินะครับโดยที่ผมจะเอาชีวิตรอดให้ได้หนึ่งร้อยวันนั่นเองนะทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ผมด้วยนะฮะนี่นะครับเหมือนเดิมนะผมก็ได้มากับ Survivor ผู้อื่นด้วยนะเพราะว่ามาเล่นคนเออโอ้โห game pass อีกแล้วคือมาเล่นกับคนอื่นมันสนุกดีนะถ้าผมมาเล่นคนเดียวผมว่ามันเหงานะเดี๋ยวอย่างแรกเปิดเกมมาก็มาเก็บของเก็บของกันก่อนแล้วก็เจอ game pass ขยะอีกแล้วนะฮะโอ้เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยหัวติดเอ้ยหัวเออ เอ้า <laughs> นี่มันแค่ day one นี่ผมจะตายตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ววะเนี่ยโอเคครับทุกคนครับเราออกไปเผชิญกับโลกอันน่ากลัวนะคือเดินเดินมาผมไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดโอ้โอ้ game pass อีกแล้วคือต้องบอกว่ารอบที่โอ้ เชี่ยผมบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยผมมาของจริงทุกคนผมแบบรู้เหลี่ยมผู้เล่นแล้วนะครับแล้วก็รู้เทคนิคการเล่นแล้วนะผมบอกเลยว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมแบบอยู่ได้หนึ่งร้อยวันยาวๆอ่ะทุกคนแค่คลิปที่แล้วอ่ะผมพลาดระเบิดเฉยๆเออคือผมไม่รู้ไงว่าระเบิดมันแรงนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็พยายามกินอาหารแล้วก็กินอะไรให้มันครบก่อนละกันนะครับอ่ะกินน้ำกินน้ำไปก่อนเอ้ยอุ้ยพายุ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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นะคือพายุเฮอริเคนนะทุกคนมันสามารถฆ่าเราได้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้ดีกว่านะ โอเค โอ้โหโอเคผมขอกินก่อนเฮ้ยซอมบี้ทุกคน ไม่ ฟันหัวแบะยิงก่อนเออยิง ยิงเออตายตายเออวิ่งเข้าไปก่อน โอเคออกมา <laughs> คือจริงๆผมต้องบอกว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนคือเราแค่แบบว่ากินอาหารกินน้ำให้แบบพออะไรเงี้ยแล้วก็แคมป์แคมป์อย่างเงี้ยแคมป์แบบไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงข้างนอกก็ชนะแล้วนะเราอาจจะเสี่ยงแค่ตอนเราไปหาอาหารแค่นั้นแหละนะพวกซอมบี้อ่ะผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกนะ เออ คือตีไม่กี่ทียิงไม่กี่ทีเขาก็ตายแล้วนะฮะส่วนเรื่องทรัพยากรผมว่ามันค่อนข้างหาง่ายอยู่นะทุกคนดูดิเห็นไหมคือผมเดินไปบ้านหลังไหนก็แบบเจออย่างเดียวเลยอะนะทุกคนดูดิ ทรัพยากรเยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขายิงผมทุกคน เดี๋ยวเฮ้ยนี่เราไม่ใช่เพื่อนกันใช่ไหม งั้นเราตายซะ นายตายซะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เออเรียบร้อย เออ คือจะเป็นทุก อี พี เลยใช่ไหม คือจะฆ่ากันทุก อี พี เลยถูกไหมนั่นไงทุกคนเหมือนมี AirDrop ลงมานะครับคือ part ที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้นะว่า AirDrop เนี่ยมันมีอะไรเดี๋ยวคลิปเนี่ย ผมจะลองเดินไปดูดีกว่าว่าอ๋อนี่ไง คือ airdrop มันจะได้พวกทรัพยากรเนาะทุกคน ไม่อาหารก็น้ำนะ เออ โอเค เก็บพวกอาหารเก็บน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ไอ้สองหลอดเราเนี่ยไม่ลดเยอะจนเกินไปนะครับ พยายามเติมไปเรื่อยๆนะฮะ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนมันสู้ฟัดกับซอมบี้ไปนะ เราก็ เดินชิวๆ โอ้ย ซอมบี้ทำไมติดอย่างนั้นล่ะ โอ้โห คือ คือนายไม่น่ากลัวเลย โอเค เราก็เดินชิวๆ โอ้โห ทุกคนดูตรงนู้นดิ ทำไมเพื่อนถึงไม่ยิงซอมบี้ผมไม่เข้าใจ เอาจริงนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมแบบยังไม่เคยเดินไปไกลๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเดินไปไกลๆดีไหม ตอนนี้ค่อนข้างอันตรายอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นที่โล่งอะทุกคน คือถ้ามีพายุมาเนี่ยผมตายแน่ๆนะ เออ อาหารก็เยอะเกิน ชิลอย่างเงี้ย ผมบอกเลยชิลมากๆ โอ้โห ดูนะ มีซอมบี้หนึ่งตัว เดินมาดิ ยิง เอ้ย ยิง เอ้ย โดนละ โดนละ ตาย เออ โอเค อุ๊ย สบาย อู้ อาหารข้างบนเยอะมากนะครับ เฮ้ย บ้านหลังนี้แบบ เป็นบ้านแคมป์ได้ดีมาก เฮ้ย ซอมบี้ ยิง นี่ อุ้ย ลูกซองผมแบบแป๊บเดียวฆ่าตายนะครับ airdrop ก็แบบตกแบบรัวๆเลยนะฮะทุกคน คือคุณไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพยากรอะผมบอกเลย คือ น้ำอาหารเนี่ยมีไม่ขาดสายนะฮะ เพียงแค่คุณเดินออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย คุณก็ได้แล้วนะ กินยำงำงำงำเห็นไหมทุกคน airdrop ตกอีกแล้ว แล้วก็มีซอมบี้หน้าโง่หนึ่งตัวกำลังวิ่งมาทางนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตควักปืนเลย นี่นี่เรียบร้อย สองนัดร่วงฮะ ตายซะ โอเค ผมทิ้งไปก่อนแล้วเก็บปืนอันนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าตอนนี้ map มันน่าจะเหลือแค่ผมนะทุกคน เพราะว่า พวกมนุษย์เนี่ยมันตายไปหมดแล้วเหลือผมคนเดียว โอ้โห โอเค เดี๋ยวไปบ้านหลังนู้นก่อนดีกว่านะฮะ ตอนนี้ผมออกมาจากจุดเกิดของเราเนี่ยค่อนข้างไกลอยู่นะ ใช้เวลาในการเดินทางก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะ อุปสรรคของเราในตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นนะฮะทุกคน นอกจากซอมบี้กากๆแล้วเนี่ยกับพายุนะ ผมว่าพายุน่ากลัวกว่าซอมบี้อีกนะทุกคน เพราะซอมบี้เนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็ตายนะฮะ ส่วนถ้าพายุมาเนี่ยเราก็วิ่งเข้าบ้าน นะ นั่นไงซอมบี้ พูดไม่ขาดคำ ตายซะ นี่ไง เรียบร้อยฮะ ร่วง เราต้องมองดูพายุนะครับทุกคน สิ่งที่อันตรายนะ พายุคือน่ากลัวแล้วตอนนี้ ซอมบี้คือลำดับสองนะครับ ส่วนพายุเนี่ยลำดับหนึ่ง นะ น้ำหนักจะไปทางพายุนะ เพราะว่า พายุเนี่ยเราไม่สามารถยิงเขาได้นะทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห พูดเล่นนิดหน่อย เอาจริงซะละ ซอมบี้ตัวนี้ เออ โอเค ตรงนี้มีลูกซองนะฮะทุกคน โอเค เก็บก่อน เกมพาร์ทก็ขึ้นมารัวๆ เฮ้ย ตรงนี้มีพายุทุกคนครับ ชิบหายละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมต้องหาที่แอบนะฮะทุกคน เพราะว่าพายุมัน มันกำลังมาทางนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าผมอยู่ที่กว้างนะ มันเป็นจุดที่อันตรายมากๆนะ โอเค เดี๋ยวเรา โอ้ย ซอมบี้อีกละ ยิงถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังนู้นเลยล่วงโอเค สองนัดตายนะฮะ เฮ้ยมีตัวไกลๆเดินมาอีกแล้วฮะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มมาถี่ขึ้นเรื่อยๆนะ เฮ้ยเดินเร็วด้วย เฮ้ยอย่าตบอุ้ยโดนโอ้โหทุกคนครับเลือดเกือบครึ่งหลอดนะเมื่อกี้ ถ้าทุกคนสังเกตหลอดเลือดผมนะฮะทุกคน โอเค โอเค ก็คือยิ่งผมอยู่หลายวันนะทุกคน ความดุเดือดมันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เออ ผมหวังว่ามันจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมนะ เออ เล่นๆไปอยู่แล้วมีอะไรโผล่มาอย่างเงี้ยไม่เอานะ ไม่เอาอย่างนั้นนะ คือต้องตั้งหลักก่อนอะไม่งั้นชิบหายอะทุกคนอ๋อหลอดเลือดมันเด้งอยู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะมันสามารถ cooldown เลือดได้ชิวๆอย่างเงี้ย มาเหอะนะ คือถ้าผมโดนตีอย่างเงี้ยผมก็ไปแอบนะฮะให้เลือดมัน cooldown เต็มก่อนแล้วค่อยมาบวกนะ มาดิไอ้หนุ่ม นี่แน่ เออสบายครับทุกคนเดี๋ยวผมกลับเข้าเมืองก่อนดีกว่านะครับผมว่าอยู่ไกลๆมัน มันที่แอบแอบอู้อุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย ชิบหายละ พายุ ผมว่าผมต้องรีบเข้าเมืองนะฮะแล้วก็ รีบเฮ้ยโอ้โหรีบไปหาบ้านแคมป์ก่อนต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนไปไปไปเร็ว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  โอ้ยมันมันไม่ได้มาทางผมนะทุกคนโอ้โหซอมบี้ตัวนี้ไม่เลิกยุ่งกับผมสักทีเฮ้ย เฮ้ยทุกคนอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เฮ้ยเดี๋ยวดิเอา เอาสามสิบเก้า day แล้วกูตาย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ คือ คืออะไร เอ้า งงเลย จบอย่างนี้ คือสามสิบเก้าวันเอง